มีใครเป็นเหมือนผมบ้างฮะ เดินห้างแล้วแบบมองหาพวกสินค้าป้ายเหลือง ผมก็ไปเพื่อสิ่งนั้นแหละครับ แล้วก็ได้เจ้าตัวนี้มานะ ในราคา หนึ่งร้อย บาท แต่เป็นของมีตำหนินั่นแหละ เขาถึงลดราคานะ มีแตกนิดหนึ่งตรงนี้ เปิดมาก็จะเป็นแบบที่ใส่รองเท้าแบบนี้ครับ ก็เลยว่า เอ้ย เออ เอาซื้อก็ได้ร้อยหนึ่ง โอเค ราคาพอยอมรับได้ เออ สักห้าสิบบาทก็ยังดี <laughs> ไม่ใช่ มันได้ร้อยหนึ่งก็ดีแล้วนะฮะ ก็ตอนแรกว่าจะติดตรงไหนดี เอ๊ะ ขี้เกียจเจาะกำแพงนะฮะ ว่าจะติดตรงนี้ เดี๋ยวเรามาติดกันเลยตรงนี้ นี่นะฮะ ไปลุยกัน ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับ สำหรับการติดเจ้ากล่องใส่รองเท้า ราคา หนึ่งร้อย บาท นี่ใส่รองเท้าเมื่อกี้เข้าไป ข้างบนมันเหมือนมันจะเหมาะกับรองเท้าแตะเนาะ อันนี้เป็นรองเท้าที่มันแบบ หุ้มส้นหน่อยอย่างเงี้ยครับ อืม เราใส่รองเท้านี้เข้าไปด้วย ข้างนอกก็แบบนี้ ชุบ ชุบ อืม อุ้ย อ๋อ เราต้องซ่อมตรงนั้นหน่อยนะ โอเค เสร็จแล้วครับ